สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับ วันนี้คืนวันศุกร์นะครับ มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่ วันนี้เลือกมาฝากแฟนๆกันทั้งหมด สอง คู่นะครับ คู่แรกนะครับเป็นเกมระหว่างเอลเช่นะครับกับ ราโยบาเยกาโนนะครับในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับเอลเช่นั้นอันดับตารางคะแนนตอนนี้ยังถือว่าพวกเขาไม่ปลอดภัยมากนักนะครับ วันนี้เจอกับราโยต้องการเก็บชัยชนะให้ได้นะครับ สภาพทีมวันนี้นะครับเจ้าถิ่นไม่มีลูคัสโบเย่นะครับกองหน้าตัวเก่งนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับ อีกคนที่ลงสนามไม่ได้ก็คือเฮลิเบตันปาลาซิออสนะครับคนนี้เป็นกองหลังมีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับ วันนี้แนวรุกต้องปรับนะครับ ปรับมาใช้กีโดการิโยนะครับจับคู่กับเปเร่มิยานะครับในขณะที่ราโยบาเยกาโนทีมเยือนเองนะครับวันนี้ไม่มีอูไนโลเปสนะครับกองกลางตัวเก่งที่ มีปัญหา เรื่องความฟิตนะครับวันนี้ไม่พร้อมลงสนามนะครับวันนี้หน้าเป้าเป็นแซจี้กวาดิโอล่านะครับส่วนสามตัวรุกก็จะมีอีซี่ปาลาซอนนะครับ อันบาโรกาเซียอีกคนหนึ่งก็คือออสการ์เตรโคนะครับถ้าดูตารางอันดับคะแนนก็จะเห็นว่าราโยนั้นเหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าผลงานของราโยช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะครับพวกเขาแพ้มาสามเกมติดแล้วนะครับแล้วก็ย้อนไปดูห้านัดหลังสุดก็ต้องบอกว่าราโยแพ้ถึงสี่เกมทีเดียวนะครับไม่ได้ฮอตเหมือนช่วงต้นฤดูกาลนะครับวันนี้มาเยือนเอลเช่ผมชอบเอลเช่มากกว่านะครับแม้ว่าเจ้าถิ่นนั้นจะแพ้เซบีย่ามาในเกมนัดล่าสุดศูนย์ประตูต่อสองนะครับแต่ว่าวันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับน่าจะเบียดเอาชนะราโยบาเยกาโนไปได้นะครับคู่นี้กัดฟันเชียร์เอลเช่นะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นฟุตบอล บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นการพบกันระหว่างไมล์นะครับเจอกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับไมล์นั้นหลังจากที่แพ้มาสามเกมติดก่อนหน้านี้นะครับเริ่มฟื้นแล้วนะครับสองนัดหลังสุดไม่แพ้ใครนะครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ สองศูนย์ นะครับแล้วก็นัดล่าสุดไปเยือนไฟบวกวันนั้นเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับในขณะที่เลเวอร์คูเซ่นเองนะครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่าจัดจ้านมากนะครับสี่นัดหลังสุดในลีกพวกเขาชนะรวดเลยนะครับชนะกลัดบัค สองหนึ่ง ชนะเอาบวก ห้าหนึ่ง นะครับชนะดอร์ทมุนด์ ห้าสอง แล้วก็เกมนัดล่าสุดนะครับพวกเขาถล่มสตุ๊ตการ์ท สี่สอง นะครับ วันนี้สภาพทีมนะครับ ไมล์นั้น สภาพทีมถือว่าพร้อมนะครับขาดแค่ เยเรมีอาเซนยุสเต้นะครับกองหลังเป็นคนเดียวนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนแต่ถือว่าไม่ส่งผลกระทบมากนักนะครับวันนี้คู่หน้าเป็นโยนาธานบูคาร์ดนะครับจับคู่กับคาริมโอนิซิโวนะครับในขณะที่เลเวอร์คูเซ่นนะครับอย่างที่บอกนะครับคว้าชัยมาสี่เกมติดนะครับวันนี้ไม่มี มิเชลบัคเกอร์นะครับแบ็กซ้ายนะครับที่ติดโทษแบนลงสนามไม่ได้นะครับส่วนตัวอื่นนะครับที่วันนี้ไม่สามารถลงช่วยทีมได้ก็มีคาริมเบลาลาบี้นะครับแล้วก็ยูเลียนบอมกาดลินเกอร์นะครับเป็นสองตัวผู้เล่นที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับวันนี้หน้าเป้าเป็นพาทริกชิกนะครับแต่ว่าทีเด็ดของทีมอยู่ที่สามตัวรุกนะครับก็คืออามินอัตลี่ฟลอเรียนเวียตแล้วก็มุซ่าดีอาร์บี้นะครับคู่นี้ชอบเลเวอร์เซนมากกว่านะครับมองว่าห้างยานั้นฟอร์มช่วงนี้กำลังฮอตนะครับและที่สำคัญนะครับแนวรุกดุดันเป็นอย่างยิ่งนะครับ สามสี่ นัดหลังนี่ยิงทะลุตลอดนะครับวันนี้มาเยือนไมล์ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นทีมที่เหนียวแน่นทีมหนึ่งนะครับเวลาเล่นในบ้านแต่ผมชอบแนวรุกเลเวอร์เซนมากกว่านะครับมองว่าวันนี้ห้างยาสภาพทีมถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับแล้วก็ฟอร์มอยู่ในช่วงที่กำลังฮอตด้วยมองว่าวันนี้เลเวอร์เซนน่าจะบุกมาเก็บชัยชนะเหนือไมล์ได้สำเร็จนะครับวันนี้ฝากไว้สองคู่นะครับก็คือฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับเชียร์เอลเช่เจ้าบ้านจะเอาชนะราโยปาเยกาโนได้นะครับอีกคู่หนึ่งเป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับแนะนำให้วาง เลเวอร์เซนทีมเยือนนะครับวันนี้นะลุกดุดันกว่าน่าจะบุกมาเอาชนะไมล์ได้สำเร็จนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขนะครับในการเชียร์ฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้นะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ